สวัสดีครับ What is this? นี้คืออะไรในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาดูเจ้าไม้พุ่มพุ่มไม้ที่มีปลูกอยู่ทั่วไปกันบ้างนะครับ ทั้งตามเกาะกลางข้างถนน สวนหย่อม และสวนสาธารณะต่างๆ โดยลักษณะเด่นสะดุดตาของมันก็คือ มีพุ่มหนา ใบดกมาก ด้านบนของใบมีสีเขียวหรือเขียวอมเหลือง แต่ด้านล่างเป็นสีแดงเข้ม บางทีก็เข้มจนเป็นแดงเลือดหมูไปเลย ทีนี้มาดูกันชัดๆครับ จะเห็นว่าใบของมันกว้างประมาณ 2-5 เซนติเมตร ยาวประมาณ 4-13 เซนติเมตร เป็นใบเดี่ยวรูปหอก โคนมน ปลายแหลม แตกออกไปได้ทุกด้านรอบๆกิ่ง ผิวใบเรียบเป็นมัน ไม่มีขนทั้งด้านบนและด้านล่าง แต่ที่ขอบใบจะมีหยักเป็นฟันเลื่อยตื้นๆ ก็ถือว่าเกือบเรียบแหละครับ ส่วนลำต้นของมันนั้นจะมีผิวเรียบสีน้ำตาล และดอกของมันนั้นจะออกเป็นช่อเล็กๆ ขนาดประมาณ 1 เซนติเมตร สีเขียวอ่อน หรือเหลืองอ่อนจนแทบจะเป็นสีขาว อยู่ตามซอกใบและปลายกิ่ง โดยที่ดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียนั้นจะแยกกันอยู่คนละช่อ สังเกตก็คือช่อตัวเมียจะมีเพียง 2-3 ดอก ในขณะที่ช่อตัวผู้จะมีดอกมากกว่านั้น แต่เท่าที่ผมลองแหวกหาดูก็จะเป็นช่อตัวเมียซะส่วนใหญ่นะครับ อ่ะ บรรยายกันมาถึงขนาดนี้แล้ว เพื่อนๆพอทราบไหมครับว่ามันชื่อต้นอะไร มาถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากฟังเฉลย หรืออยากจะลองไปเดาดูเองก่อน ก็ขอให้หยุดคลิปไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะปิดคลิปไปก่อนก็ได้ เอาไว้คิดออกแล้ว ค่อยกลับมาดูกันต่อ เอาละทีนี้ผมจะเฉลยแล้วนะครับ ชื่อของมันก็คือ ลิ้นกระบือหรือลิ้นควายครับ แต่บางคนก็เรียกว่ากระบือเจ็ดตัว ซึ่งผมเดาว่าเป็นเพราะทางราชบุรีเรียกมันว่าต้นกระเบือ แล้วเพี้ยนมาเป็นกระบือ ประกอบกับบางพื้นที่ทางภาคเหนือกับภาคอีสาน เรียกมันว่ากระทู้เจ็ดแบก ซึ่งหมายถึงคาถาเจ็ดบทที่เอาไว้สวดป้องกันภัยภยันอันตรายต่างๆ คืออาจจะเป็นคาถาที่เอาไว้สวดเวลาเอามันมาทำยาสมุนไพรรักษาโรคหรืออาการต่างๆด้วย ทีนี้พอปนกันไปมาชื่อก็เลยเพี้ยนกลายเป็นกระบือเจ็ดตัวน่ามโนแจ่มไหมล่ะครับ นอกจากนั้นมันก็ยังมีชื่ออื่นอีก เช่น ทางภาคเหนือเรียกบัวลา ทางจันทบุรีเรียกใบท้องแดง และบางท้องที่เรียกตาตุ่มไก่หรือตาตุ่มนก ตามความมุ้งมิ้งของดอกมัน ส่วนชื่อภาษาอังกฤษนั้นก็ได้แก่ Picara หรือ Chinese Croton แต่จริงๆ แล้วมันมีถิ่นกำเนิดอยู่ทางเอเชียอาคเนย์แถวมาเลเซียไทยลาวกัมพูชา และเวียดนามนี่เองนะครับ และถ้าจะว่ากันไปแล้วเจ้าต้นลิ้นกระบือนี่สามารถออกดอกออกใบได้ทั้งปี จะปลูกในกระถางก็ได้ และสูงได้ถึงเมตรครึ่งเลยนะครับ แต่ที่เราเห็นมันเป็นพุ่มหนาๆสูงแค่ 60-80 เซนติเมตรนั้น ก็เพราะมันมักจะถูกนำมาปลูกลงดินเป็นไม้ประดับ ก็เลยต้องคอยตัดแต่งกิ่งพุ่มใบให้เรียบเสมอกัน นี่ครับหลักฐานยังมีรอยโดนตัดอยู่เลย ส่วนผลของมันซึ่งผมหาไม่เจอนั้น เขาว่ากันว่ามันเป็นลูกกลมๆสีเขียวอมแดงจนถึงม่วง ขนาดประมาณ 4 มิลลิเมตร แต่เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกครับ เพราะในการขยายพันธุ์นั้นแค่เอากิ่งปักไว้หลอมแหลมอย่างนี้ ไม่นานมันก็ขึ้นดกพรึบพรับแล้วล่ะครับ และสรรพคุณทางยานั้นก็สามารถนำใบและลำต้นมาผ่านกระบวนการสกัดสารออกฤทธิ์เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตยาสมานแผล ยับยั้งแบคทีเรีย ลดการอักเสบ และยาเกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็ง โรคหลอดเลือด โรคหัวใจ โรคอัลไซเมอร์ และยาควบคุมระดับไขมัน ระดับเกลือแร่ และระดับน้ำในร่างกายได้แต่ถ้าเป็นแพทย์แผนไทยก็จะนำใบสดมาล้างยางออกให้หมด แล้วตำเพื่อใช้พอกแผลห้ามเลือด หรือตำกับเหล้าแล้วคั้นเอาเฉพาะน้ำมาดื่มเป็นยาขับเลือดและน้ำคาวปลาหลังคลอด แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ปากมดลูกอักเสบ แก้ฟกช้ำดำเขียว แก้พิษบาดทะยัก และถอนพิษไข้ได้ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอย้ำคำโตๆอีกครั้งนะครับว่าน้ำยางสีขาวของมันมีพิษร้ายแรงมากถึงขั้นทำให้ตาบอดได้ หรือนำไปทำยาเบื่อปลาได้ทีเดียวทั้งบ่อเลย และสุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการสำรวจพืชพันธุ์ต่างๆ มาทำคลิปร่วมสนุกกับเพื่อนๆอย่างนี้ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ